สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ พบพ้อกันคือเก่าครับผมกับทางช่องเพชรหนองด่าน channel ครับผม กับแนวทางหวยรัฐบาลชุดเลขล่างเนาะครับเนาะ งวดประจำวันศุกร์ที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ทางช่องได้คำนวณตัวเลขมาฝากพี่น้องสมาชิกทุกคน ให้นำไปเป็นแนวทางครับผมแนวทางไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะให้เปรียบเทียบว่าหลายๆ <coughs> อาจารย์เพิ่นมาตรงกันบ่ แล้วเป็นตะมีบ่ <laughs> เป็นตะออกตัวใดเฮากะมาคำนวณ มาฝากพี่ฝากน้องครับผมฝากพี่น้องสมาชิกพ่อลุงแม่ป้าทุกคนเนาะครับเนาะให้นำไปเป็นเพียงแนวทางครับผม แนวทางเลขล่างเนาะครับเนาะของรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกสี่สิบมาถึงนี่ครับผม เดือนธันวาคมเนาะครับเนาะมีตัวใดแน่ครับผม ทางช่องเฮาได้คำนวณตัวเลขมาฝากแล้วครับผม ให้นำไปพิจารณาครับผม <coughs> ชุดเลขล่างครับผมสำหรับคลิป เลขบนกะปล่อยไปแล้วครับผม <coughs> ถูกใจบ่ถูกใจจังไดกะ นำไป รับชมพิจารณาครับผม <coughs> นี่ก็คลิปเลขล่างของหวยรัฐบาลเนาะครับเนาะ อ่ะ มีตัวใดแน่ครับผมอ่ะ ครับผมอ่ะก่อนอื่นกะขอ นำสถิติมาฝากพี่น้องครับผมเบิ่งสถิติที่ผ่านมาครับผมกับคลิปเลขล่างงวดที่ผ่านมาเนาะงวดวันพฤหัสที่หนึ่งธันวาครับผมมีตัวใดแน่ทางช่องใด <coughs> คำนวณออกมามีตัวใดแน่ครับผมคือคลิปเลขล่างมึก งวดที่ผ่านมาในเลขล่างเพิ่นออกแปดศูนย์นะครับเนาะโอ้ศูนย์แปดนะครับเนาะ นี่ครับผม เพิ่นออกศูนย์แปดล่างเนาะครับเนาะทางช่องเฮาก็มีตัวใดแน่ครับผม ก็ผมได้เฮ็ดเลขวิ่งบนล่างไว้ก็คือ ห้า แปดเจ็ดก็คงจะเข้าห้านี่ก็คือติดเลขบนครับผมเลขวิ่งแต่ว่าแปดนี่ติดเลขล่างเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่มีแต่ศูนย์แต่ว่าเลขเด่นในตารางก็มีอยู่ แปดศูนย์ครับผม เห็นไว้เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเนาะครับเนาะนี่ตั้งจ่องเลขคำนวณตัวเลขมาตามสูตรมาของสี่ครับผมก็เขาอยู่ศูนย์แปดคือเขาอยู่ชุดล่างครับผม ส่วน <coughs> ชุด สองตัวกะ บ่มีเนาะครับเนาะต้องขออภัยครับผมเพราะว่าตามสูตรมาจังสี่ก็คงจะ เข้าใจกันเนาะครับเนาะบ่ได้ว่ากันเพราะว่า บ่มีผู้ใดการันตีได้ทางช่องก็บ่การันตีว่ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่โฆษณาครับผมเพราะว่าทางช่องเฮาคำนวณตามสูตรบ่รู้คือกันว่าตัวใดจะออกเนาะครับเนาะ นี่ครับผมสถิติที่ผ่านมา เลขล่างศูนย์แปดของเฮาก็มีวิ่งแปดเออห้านี่ก็คือบนครับศูนย์บนนี่ก็ศูนย์แปดตามสูตรอ่ะ ทีนี้เราจะมาพูดคุยถึงงวด วันที่สิบหกครับผม คืองวดสิมานี่เนาะครับเนาะ นี่ครับมีตัวใดเนี่ยทางช่องเด็กคำนวณตัวเลขมาฝากพี่น้องครับผม อ้าวชุดสองตัวนะครับเนาะชุดเลขล่าง <coughs> สองตัวคู่แรกครับผมให้นำไปพิจารณาครับผม ห้า เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง แล้วก็ หก แปดครับผม สิบ หกนะครับเนาะนี่คือชุดเลขล่างครับผม คลิปล่าง นะครับเนาะ ได้นำมาคำนวณมาฝากพี่ฝากน้องครับผม <coughs> แล้วก็ เก้าศูนย์ครับผม นี่ครับมีประมาณนี้ครับผม ที่นี่ก็ มาถึงชุดโตเด่นเด่น ประจำ เลขล่างเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะล่างหรือบนครับผมในชุดเลขเด่นนี่ มีครับผม <coughs> นี่กันยุค เก้า ศูนย์ ห้า หกเนาะครับเนาะนี่คือเลขเด่นสามารถนำไปประกอบ กับตัวบนได้ครับผมหรือว่าเอาจับใส่กันเองกะกะเป็นไปได้ครับผมเพราะว่าทางช่องก็กะคำนวณมาตามสูตรออกมาแบบนี้เนาะครับเนาะ บ่สามารถจะบอกได้ว่าตัวใดจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม บ่รู้คือกันเนาะครับเนาะแต่ว่าคำนวณมาตามสูตรเพื่อมันตรงเพิ่นเนาะครับเนาะเอากลับมาซอยกันเดาใจกองฉลาก ว่ารัฐบาลเพิ่นจะเอาเหตุการณ์ใดมาออกครับผมสำหรับงวดนี้นี่คือคลิปเลขล่างเนาะครับเนาะ อ้าวสำหรับคลิปเลขวิ่งบนล่าง สามารถนำไปประกอบได้ทั้งบนทั้งล่างครับผมแล้วแต่ดุลพินิจ เนาะครับเนาะโชคไผ่หมานมั่นครับผมอ่ะทางช่องเฮาก็นำเสนอแนวทางให้ครับผม สาม <coughs> เจ็ด สี่ครับผม นี่คือ คลิปเลขล่างเนาะครับเนาะ เลขวิ่ง ให้นำไปพิจารณาครับผมทางช่องได้คำนวณตัวเลข เป็นแนวทางให้พี่น้องสมาชิกทุกคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปเลขล่าง งวดประจำวันศุกร์ที่สิบหกธันวาคมเนาะครับเนาะ นี่ก็คือ ถ้าสมาชิกท่านใดมีเออ สงสัยหรือว่า มีความคิดเห็นจังไดก็พูดคุยกันครับผมคอมเมนต์เขียนมาข้างล่างคลิปเนาะครับเนาะ และสำหรับสมาชิกผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ <coughs> อย่าลืมครับผมให้กำลังใจ อย่าลืม กดติดตาม ไว้ครับผมและอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเนาะครับเนาะเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนครับผมเพราะบางที่กดแค่ติดตามไว้กะ เพิ่นบ่ได้แจ้งเตือน พอคลิปเขาลงปั๊บหารูปกดรูปกระดิ่งไว้มันจะได้แจ้งเตือนทันทีเลยครับผมเพราะว่าทางช่องเขาคำนวณออกมาตาม ทุกคลิปทุกงวดครับผม นี่คือความคิดเห็นของทางช่องนะครับเนาะมีตัวใดแน่ครับผมก็มี ห้าเจ็ดเก้าศูนย์และหนึ่งหกครับผม แต่วันนี้ขอเน้นๆไว้ที่ เลขห้าครับผมเนาะครับเนาะ เลขห้าครับผม ห้าเก้าเนาะครับเนาะ ทางช่องก็ขอ ติ๊กไว้ที่ห้ากับเก้าครับผมนี่ตัวเด่นๆ อ่ะนี่คือ ให้นำไปพิจารณาครับผมเปรียบเทียบเบิ้งและใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามและเป็นกำลังแรงใจกันด้วยดีตลอดมาครับผม ทางช่องเฮากะอยากให้ทุกคนโชคดีอยากให้ถูกเนาะครับเนาะแต่ว่าก็คือว่าล่ะครับเพิ่นออกอยู่พุ่นเฮาคำนวณอยู่เพจากเพิ่นเสียวตัวใดมาออก จังไดกะขอให้โชคดีโชคไผหมานมั่นครับผมกับคลิปเลขล่าง กับทางช่องเพชรหนองด่าน channel ครับผมแนวทางหวยรัฐบาลงวดประจำวันศุกร์ที่สิบหกธันวาเนาะครับเนาะเอา ประมาณนี้ครับผมพบกันไหมบอกกันไหมคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอให้โชคดีโชคหมานน้ำกันทุกคนครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตาม ต้องลากันไปแต่เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ แนวทางหวยรัฐบาล ชุดเลขล่าง